ทบทวนส่วนประกอบของเมาส์ 1. ปุ่มหลัก ปุ่มซ้าย ใช้ในการคลิก หรือดับเบิลคลิก เลือกคำสั่งที่ต้องการ 2. ปุ่มล้อสำหรับเลื่อน ใช้ในการเลื่อนดูเอกสาร หรือเลื่อนหน้าจอภาพ 3. ปุ่มรอง ปุ่มขวา ใช้ในการเข้าสู่เมนูลัด ทบทวนการควบคุมเมาส์ เมาส์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการบังคับ ควรจับเมาส์ด้วยนิ้วโป้งและนิ้วนาง ให้นิ้วชี้อยู่ที่ปุ่มด้านซ้าย ส่วนนิ้วกลางวางบนปุ่มขวา ใช้อุ้งมือสำหรับบังคับให้เมาส์เลื่อนไปมา เมื่อเราเลื่อนเมาส์ ตัวชี้ตำแหน่งบนจอภาพก็จะเคลื่อนไหวไปมา ทบทวนการคลิกเมาส์ 1. คลิกซ้าย เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปตำแหน่งที่ต้องการ คลิกแล้วปล่อยที่ปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ 1 ครั้ง ส่วนใหญ่เป็นการเลือกไอคอน หรือปุ่มคำสั่ง หรือคลิกเลือกเมนูที่ต้องการ 2. คลิกขวา เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปตำแหน่งที่ต้องการ คลิก แล้วปล่อยที่ปุ่มด้านขวาของเมาส์ 1 ครั้ง มักเป็นการเลือกใช้เมนูลัด 3. ดับเบิลคลิก เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปตำแหน่งที่ต้องการ คลิกแล้วปล่อยที่ปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ ติดกันอย่างรวดเร็ว 2 ครั้ง ใช้ในการเข้าสู่โปรแกรม 4. ลากแล้ววาง เลื่อนตัวชี้เมาส์ไปตำแหน่งที่ต้องการ กดที่ปุ่มด้านซ้ายของเมาส์ค้างไว้ พร้อมกับลากเมาส์ไปในทิศทางที่ต้องการ มักใช้ในการเคลื่อนย้ายวัตถุ หรือการสร้างขอบเขตของการเลือกวัตถุ โปรแกรม Paint โปรแกรม Paint เป็นโปรแกรมที่ใช้วาดรูป หรือนำภาพที่มีอยู่ แล้วมาตกแต่งให้สวยงาม ส่วนประกอบของโปรแกรม Paint แถบหัวเรื่อง แสดงชื่อโปรแกรม ชื่อเอกสาร ปุ่มควบคุม กล่องเครื่องมือวาดภาพ เก็บเครื่องมือที่ใช้ในการวาดภาพ ปุ่มย่อ ขยาย ใช้สำหรับย่อ ขยายดูภาพ ขั้นตอนการวาดภาพ เลือกเครื่องมือจากกล่องเครื่องมือวาดภาพ เลือกสีที่ต้องการวาด คลิกพื้นที่วาดภาพ กราฟิก ลากเมาส์ค้างไว้ แล้วลากบนพื้นที่ การเปิดโปรแกรม Paint ดับเบิลคลิกที่ไอคอนหน้าจอ การปิดโปรแกรม Paint คลิกกากบาทด้านบนขวา การใช้ปุ่มดินสอ 1. ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มดินสอ 2. นำมาวางที่พื้นที่วาดภาพ จะเห็นเป็นรูปดินสอ กดปุ่มเมาส์ซ้าย ค้างไว้ แล้วลากเส้น หรือวาดภาพตามต้องการ การใช้ปุ่มยางลบ 1. ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่ม 2. เมาส์จะเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยม นำมาลบโดยการกดเมาส์ซ้ายค้างไว้ ถูไปถูมาบนรูปที่ต้องการลบ สามารถย่อและขยายขนาดของยางลบได้ โดยการกดที่ปุ่ม Ctrl และปุ่มบวก ที่แป้นพิมพ์ การใช้ปุ่มรูปร่างอัตโนมัติ 1. ใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มรูปร่างอัตโนมัติ 2. คลิกเลือกสีจากแถบสี กดเมาส์ซ้ายค้างไว้ แล้วลากเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทบทวนการใช้กล่องเครื่องมือระบายสี กล่องเครื่องมือระบายสี ปุ่มแปรงทาสี ปุ่มสีสเปรย์ ปุ่มเติมสี ปุ่มดูดสี ปุ่มแว่นขยาย ปุ่มสีไม้ ปุ่มสีเทียน ปุ่มเมจิก ปุ่มปากกา หลังจากที่ได้เรียนพื้นฐานโปรแกรม Paint เสร็จแล้ว อย่าลืมไปฝึกปฏิบัติกันนะจ๊ะเด็กๆ